นิทานเรื่อง ไม้คลึงแป้งของสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่ป่าชานเมืองอันอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆ ประมาณ ยี่สิบ กว่าหลังคาเรือนตั้งอยู่ที่นั่น หมู่บ้านแห่งนี้สวยงาม สงบและร่มรื่น อีกทั้งยังล้อมรอบไปด้วยป่าและภูเขา ผู้คนที่นั่นใช้ชีวิตเรียบง่ายและอยู่กันอย่างสงบสุข ถึงแม้ว่าบ้านแต่ละหลังจะอยู่ห่างกันออกไปบ้าง แต่ชาวบ้านก็มักจะไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ วันหนึ่งมีสุนัขจิ้งจอกเพศเมียตัวหนึ่งชื่อว่าพิน ได้เดินทางผ่านมาที่หมู่บ้านแห่งนั้น พินเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ดูสงบเสงี่ยมและดูเป็นมิตรกับผู้ที่พบเห็น เธอฉลาด ไหวพริบดี และก็ยังเจ้าเล่ห์มากๆอีกด้วย เมื่อพินเดินทางมาเรื่อยๆ จนถึงถนนทางเข้าหมู่บ้าน เธอก็เห็นไม้คลึงแป้งอันหนึ่งตกอยู่ที่นั่น
โอ้ ไม้คลึงแป้งของใครน่ะ งั้นเราเก็บไปก่อนก็แล้วกัน เผื่อจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
จากนั้นพินก็ได้หยิบไม้คลึงแป้งขึ้นมาถือไว้ แล้วเดินต่อไป พร้อมทั้งคิดหาวิธีที่จะใช้ประโยชน์จากไม้คลึงแป้งอันนั้นไปด้วย หลังจากเดินทางมาทั้งวันแล้ว ในที่สุดพินก็เดินทางมาถึงบ้านหลังแรกของหมู่บ้านแห่งนี้ และเธอก็ไม่รีรอที่จะเคาะประตูบ้านหลังนั้น
สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหม พอดีข้าจะเดินทางไปอีกเมืองนึงน่ะ แต่ว่ามันเริ่มมืดแล้ว และมันก็อันตรายเกินไปที่จะเดินทางในป่าตอนกลางคืนด้วย ถ้าไม่เป็นการรบกวน ข้าขอค้างคืนที่บ้านของท่านหน่อยจะได้ไหม
เมื่อเจ้าของบ้านที่เป็นชายชราได้ยิน เขาก็เดินมาเปิดประตู
ข้าต้องขอโทษด้วยนะ บ้านของข้าไม่มีห้องไว้ใช้ต้อนรับใครได้เลยน่ะสิ
ข้าไม่รบกวนท่านถึงขนาดนั้นหรอก ข้าขอแค่โต๊ะเล็กๆ และที่ข้างเตาไว้วางไม้คลึงแป้งของข้าเท่านั้นก็พอแล้ว
ถึงมันจะฟังดูแปลกๆ ที่สุนัขจิ้งจอกอย่างพินจะให้ความสำคัญกับไม้คลึงแป้งมากขนาดนั้น แต่ชายชราก็ใจดีและยอมให้เธอเข้ามาพักที่บ้านของเขา แถมยังเอาน้ำชากับขนมมาให้เธอกินอีกด้วย ชายชราพูดคุยกับพินด้วยความเป็นมิตรตามวิสัยของชาวบ้านที่นี่ ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันไปนอน แต่เมื่อนอนไปได้สักพักพินก็คิดออกว่าเธอจะใช้ไม้คลึงแป้งของเธอให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง เช้าวันใหม่ในช่วงเช้ามืด พินลุกขึ้นจากที่นอนของเธอ แล้วหยิบไม้คลึงแป้งที่เธอเก็บได้ ใส่เข้าไปในเตาผิงทันที และเมื่อชายชราตื่นขึ้นในตอนเช้า เธอก็แสร้งถามหาไม้คลึงแป้งนั้นกับเขา
ท่านผู้เฒ่า ท่านเห็นไม้คลึงแป้งของข้าไหม ข้าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เมื่อคืนนี้ข้าวางมันไว้ตรงข้างเตาของท่าน แต่พอตื่นขึ้นมามันก็หายไปแล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ บ้านของท่านนี่ไม่มีความปลอดภัยเอาเสียเลย แบบนี้ท่านต้องรับผิดชอบและชดใช้ให้ข้า
แล้วจะให้ข้าชดใช้ยังไง ข้าไม่ได้เอาไม้คลึงแป้งของเจ้าไปสักหน่อย
ไม่รู้ล่ะ ท่านต้องรับผิดชอบ เอาแบบนี้ เอาไก่ของท่านมาให้ข้าเป็นการชดเชยสิ ไม่อย่างนั้นข้าจะบอกกับชาวบ้านแถวนี้ว่าท่านเอาของของข้าไป
ชายชราผู้โชคร้ายเสียรู้ให้กับสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์อย่างไม่ทันตั้งตัว เขาไม่มีทางเลือกและตัดปัญหาด้วยการมอบไก่ให้กับพินแต่โดยดี เพราะไม่อยากให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้าใจผิดและคิดว่าเขาเป็นขโมยที่เอาไม้คลึงแป้งของสุนัขจิ้งจอกไป แล้วพินก็รับไก่มาจากชายชราด้วยความสุขใจที่สามารถหาประโยชน์จากจุดอ่อนของเขาได้ นอกจากพินจะได้ไก่ตัวใหม่มาจากชายชราแล้ว เธอยังรู้มาว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้มักจะเลี้ยงสัตว์ที่ต่างกันออกไปไว้แลกเปลี่ยนกันอีกด้วย พินจึงคิดที่จะใช้วิธีที่ทำกับชายชรากับบ้านหลังอื่นๆ เธอรอให้ถึงเวลาใกล้ค่ำ จากนั้นก็เดินไปเคาะประตูบ้านอีกหลังที่เธอได้เล็งเอาไว้ และมันก็เป็นบ้านของชายชราอีกคนนั่นเอง
มีอะไรเหรอ
สวัสดีจ้ะ ข้ากำลังจะเดินทางไปอีกเมืองนึงน่ะ แต่ว่ามันเริ่มมืดแล้ว และมันก็อันตรายเกินไปที่จะเดินทางในป่าตอนกลางคืนด้วย ถ้าไม่เป็นการรบกวน ข้าขอค้างคืนที่บ้านของท่านหน่อยจะได้ไหม
แต่บ้านของข้าไม่มีห้องว่างเลยนะสิ
ข้าไม่ต้องการพื้นที่มากนักหรอก ข้าขอนอนบนโต๊ะเล็กๆ แล้ววางไก่ของข้าไว้ข้างๆเตาผิง เท่านั้นก็พอแล้ว
และก็เป็นไปตามคาด ชายชราคนนั้นยอมให้พินเข้ามาพักที่บ้านของเขาด้วยความเมตตา คืนนั้นพินสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ก็ตั้งใจที่จะใช้แผนเดิมอีกครั้ง เธอรอให้ชายชรานอนหลับไปก่อน จากนั้นพินก็ค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างเงียบๆและกินไก่ของตัวเองจนหมด อีกทั้งเธอยังเก็บกวาดทำความสะอาดพื้นที่ตรงนั้นอย่างเรียบร้อยก่อนที่เธอจะกลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น พินก็ลุกขึ้นมาและก็เริ่มโวยวายหาไก่ของเธอแบบเดียวกับไม้คลึงแป้งเมื่อครั้งก่อน
ไก่ของข้าหายไปไหน ใครเอาไก่ของข้าไป
ชายชราตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาพยายามช่วยพินหาไก่ของเธอไปทั่วทั้งบ้าน แต่ก็ไม่พบ
นี่ท่านเอาไก่ของข้าไปเหรอ เอามาคืนให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ
ชายชราจนปัญญาและไม่รู้ว่าจะหาไก่ของพินได้จากที่ไหน เขาจึงเสนอที่จะให้เป็ดที่เขาเลี้ยงไว้เป็นการชดเชยให้กับเธอ หลังจากที่พินได้เป็ดจากชายชราแล้ว เธอก็เดินจากไปอย่างมีความสุข และในตอนค่ำของวันต่อมา พินก็เดินไปเคาะประตูบ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้เป็นของชายวัยกลางคนที่อาศัยอยู่กับครอบครัวของเขา
เจ้ามีอะไรเหรอ
ข้ากำลังจะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งน่ะ แต่ว่ามันเริ่มมืดแล้ว และมันก็อันตรายเกินไปที่จะเดินทางในป่าตอนกลางคืนด้วย ถ้าไม่เป็นการรบกวน ข้าขอค้างคืนที่บ้านของท่านหน่อยจะได้ไหม
แต่บ้านของข้าไม่มีห้องว่างให้แขกพักได้เลยนะสิ
ข้าไม่ต้องการพื้นที่มากนักหรอก ข้าขอนอนบนโต๊ะเล็กๆ แล้ววางเป็ดของข้าไว้ข้างๆเตาผิงเท่านั้นก็พอแล้ว
แล้วชายเจ้าของบ้านก็ยอมให้พินเข้ามาพักที่บ้านของเขาเหมือนกับคนอื่นๆ ในคืนนั้นพินก็ได้กินเป็ดของเธอจนหมดอีกเช่นเคย แล้วเมื่อถึงตอนเช้า เธอก็ส่งเสียงโวยวายหาเป็ดที่หายไปเหมือนที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้เธอกลับโลภและต้องการมากกว่านั้น
เอาเป็ดคืนมาให้ข้าเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นท่านต้องเอาลูกสาวของท่านมาให้ข้าเป็นการชดใช้
ชายที่เป็นเจ้าของบ้านรู้ทันทีว่ามันเป็นอุบายที่สุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์อย่างพินได้วางแผนเอาไว้ เขาจึงคิดที่อยากจะสั่งสอนเธอให้เธอรู้ว่าไม่ควรไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก
งั้นเจ้าไปรอข้าที่หน้าประตูก่อนนะ ข้าขอบอกลาลูกสาวอันเป็นที่รักของข้าก่อน ก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันอีก
หลังจากที่พินได้ยิน เธอก็ดีใจที่แผนของเธอสำเร็จเธอจึงรีบเดินออกไปรอที่หน้าประตูบ้านแต่โดยดี และในขณะเดียวกันนั้น ชายที่เป็นเจ้าของบ้านก็เอากระสอบใบใหญ่มาใส่สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้ไว้ข้างในนั้น จากนั้นเขาก็เอากระสอบใบนั้นไปมอบให้กับพิน
นี่ลูกสาวของข้า เจ้าจงรับไปเถิด ข้ามัดปากกระสอบใบนี้ไว้ให้แล้ว คราวนี้ลูกสาวของข้าจะได้ไม่หนีไปไหนได้อีก แต่ว่าเจ้าต้องห้ามเปิดปากกระสอบใบนี้เด็ดขาด จนกว่าเจ้าจะไปถึงป่าลึกและแน่ใจว่าเธอจะไม่สามารถหนีกลับมาที่นี่ได้อีก
ได้สิ ข้าจะทำตามที่ท่านแนะนำทุกอย่างเลย ท่านวางใจได้ ลูกสาวของท่านจะไม่มีทางหนีกลับมาได้อย่างแน่นอน
เมื่อพินเดินมาจนถึงป่าลึกและไกลจากหมู่บ้านมากๆแล้ว เธอก็เปิดปากกระสอบใบนั้นออกทันที ทันใดนั้นสุนัขที่อยู่ข้างในก็กระโดดออกมาแล้ววิ่งไล่กัดเธออย่างบ้าคลั่ง ด้วยความที่พินตกใจและกลัวมากๆ เธอวิ่งหนีสุนัขตัวนั้นอย่างไม่คิดชีวิต จนพบกับโพรงเล็กๆโพรงหนึ่ง พินรีบวิ่งเข้าไปหลบในนั้นด้วยความกลัวเพื่อรอให้สุนัขตัวนั้นเดินจากไปก่อน และหลังจากที่พินนอนขดตัวอยู่ในโพรงมาสักพัก จนดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเงียบและสงบลงแล้ว พินจึงคิดที่จะยื่นหางของเธอออกมา เพื่อดูว่าสุนัขยังอยู่หรือไม่ แต่ทันทีที่พินได้ยื่นหางของเธอออกมา สุนัขของชายเจ้าของบ้านก็งับมันอย่างแรง พร้อมกับดึงพินออกมาและกัดเธอจนบาดเจ็บสาหัส แล้วมันก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้านของชายคนนั้น ส่วนสุนัขจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ก็ไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ไหว และตายไปในที่สุด